แบบ ขาวแบบอะไรมันขาวแบบบอกไม่ถูก ขาว
เนี่ยผมก็เป็น เนี่ยให้โชคลาภบารมีเนาะ เขาจะไม่เหมือนต้นไม้อื่นนี่ดูดูต้นไม้อื่น เนี่ยดูสีผิดกันเห็นไหม เขาให้ลูกมานะต้นนี้ให้ลูกมาแบบนี้เลย
อ๋อ
ไม่ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อจากเมืองนอกเข้ามา ผมก็นางพญากาเผือก
ครับ
แต่ก็ อยากจะได้เป็นมุกเมืองเหนือก็ได้
อืมนี่คืองวดที่แล้วใช่ไหมที่
งวดที่แล้วเลยครับ
ใช่ค่ะแปดสามตรง
อ่างวดงวดที่แล้วพี่พี่ทำยังไงขอท่านนะ
ๆอ่าเป็นจุดธูปบอกว่าเอ่อ ขอเรื่องโชคลาภหน่อยตรงๆเลย
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็จุดอธิษฐานไปว่าลูกขออยู่ใต้บารมีแม่
ครับ
อ่าอ่าเวลาหาหาตามเส้นค่ะ
อ่า
เส้นกระดูก
อ่า
อ่าบางทีจะขึ้นไปละค่ะตรงขยุกขยุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่ามันจะมีหวยของมันนะคะ
ครับ
แต่ต้องใกล้ๆเวลานิดนึงนะคะ
อยู่ที่คนมองอะเนาะ
อ๋อ
อ่าจะใกล้เวลานิดนึงมาคุยกับแม่เขาหน่อยอ่ามาคุยมาปรับทุกข์เขาหน่อย
อืม ฮะฮะ
อ่าจู่ๆจะมาขอเลยนี่ไม่ได้หรอกค่ะต้องปรับทุกข์เขานิดนึง
อ่า ครับแต่ครับเนี่ย
เอาหวยหุ้นหวยต่างประเทศได้หมดค่ะฮานอยมาเล
เออเหรอฮะ โอ
หวยลาวอ่าเข้าดีมากเลยค่ะไม่สองตัวก็สามตัวค่ะแตกแน่นอนค่ะ
้ อืม เออ
ติดตามได้เลยค่ะ
<laughs> เพจไหนนะครับพี่
อ่าเด็กหญิงฉัตรแก้วยิ่งนอกค่ะ
อ่า เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก
อืม
ค่ะเด็กหญิงฉัตรแก้วยิ่งนอก
ฉัตรแก้วยิงนอกครับผม
ผมว่าไม่มีของใครแล้วนะที่จะเลี้ยงรอดได้หกเดือนแล้วเนี่ย
เพราะว่าเช็คใน YouTube ดูเหมือนกันนะว่ามันจะต้นต้นแค่เนี้ย
ไอ้นี้เป็นลูกจากไข่ ไอ้สองอันนี้ก็คือจากจากที่แทงหน่อจากต้นนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อครับผม
เนี่ยให้มามาก็ให้โชคให้ลาภเราเนอะ
อ่า
เขาก็ไม่เคยได้ให้ พวกหวยพวกอะไรมากมายแต่เมียถูกเรื่อย
ครับ <laughs> ขนาดไม่ค่อยให้นะ
ใช่แต่ถูกถูกเล็กถูกน้อยเนาะไม่ค่อยมีตังค์
อ๋อ ครับครับครับ
อันนี้ ทำให้เรา เรียกแขกเข้ามาได้เลย
อืม
อยู่ๆไม่มีตังค์เอ้ยแม่แกไม่มีตังค์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวสั่งมียอดสั่งซื้อเข้ามาสองพันสามพันซื้อต้นไม้ในสวนเรา
อืม อ๋อครับ
ไปได้เรื่อยๆ จากที่เราเอ้ย
อืม
สองคนเราจะอยู่ไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อ ครับครับ
เออเราไม่มีอาชีพอะไรแล้วก็คือแก่แล้วอะ
อ่า
เออก็ทำแต่ต้นไม้ขายปรับปรุงสายพันธุ์
ครับ อืม
ก็คือปรับปรุงมาเรื่อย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 
ครับ
จนโชคดีได้พญากาเผือกมานี่แหละ
อ่า
ผมอยากจะมอบให้คุณอุ๊งอิ๊ง คุณเบลล่าแล้วก็น้องมิลลิเนาะ เพราะว่าสมควรจะอยู่กับผู้หญิงเขาคือนางพญากาเผือก
อืม
นะครับ ที่ที่เราได้มาเนาะ ที่อยากให้คุณอุ๊งอิ๊งเพราะ เขามีชาติตระกูลอยู่เมืองเหนือเรา
ฮะ
นะครับ
ครับ
เกิดมาที่แผ่นดินเมืองเหนือเนาะก็อยากให้ได้ประดับไว้ สักหนึ่งต้น
ครับ ครับ
ครับไม่มีราคาครับ ให้ฟรีๆ
ครับ
ฮะให้ติดต่อมาทางทาเคชิรักโลกเลยนะครับ
ครับ
อ่า
อ่า อ๋อเพจชื่อเพจชื่อเพจอะไร
เนาะ อ่าชื่อ Facebook ครับ
เฟซบุ๊กนะครับผมชื่อ
ครับเพจก็ Inter International Caladium of Thailand
อ่าครับผมครับ
นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ครับ หนึ่ง แปด สอง หก ศูนย์ แปด เจ็ด
ครับ
นะครับ
ครับ